วิทยาลัยเทคนิคสุวรรณภูมิ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2540 โดยมีเหตุผลและหลักการคือ เพื่อปรับปรุงและขยายอาชีวศึกษาให้กว้างขวางขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาการสอนแห่งชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ วิทยาลัยเทคนิคสุวรรณภูมิ ตั้งอยู่เลขที่ 152 หมู่ 3 ถนนปัทมานนท์ ตำบลหินกอง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ โดยผู้อำนวยการ นายอำนาจ สังทอง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสุวรรณภูมิ นางสุชาดา เคหดิต รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายบุญตา เศรษโถ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายบัญชา หวานใจ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร และรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ปัจจุบันวิทยาลัยเทคนิคสุวรรณภูมิ เปิดทำการสอน 2 ระดับคือ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ตามประเภทแผนกวิชาดังนี้ แผนกวิชาช่างยนต์ ระดับ ปวช สาขาวิชาช่างยนต์ ระดับ ปวส สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล แผนกวิชาช่างกลโรงงาน ระดับ ปวช สาขาวิชาช่างกลโรงงาน ระดับ ปวส สาขาวิชาเทคนิคการผลิต แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะ ระดับ ปวช สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ ระดับ ปวส สาขาวิชาเทคนิคโลหะ แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ระดับ ปวช สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ระดับ ปวส สาขาวิชาไฟฟ้า แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ระดับ ปวช สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ระดับ ปวส สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ แผนกวิชาช่างก่อสร้างโยธา ระดับ ปวช สาขาวิชาช่างก่อสร้าง ระดับ ปวส สาขาวิชาโยธา แผนกวิชาการบัญชี ระดับ ปวช สาขาวิชาการบัญชี ระดับ ปวส สาขาวิชาการบัญชี แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ระดับ ปวช สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ระดับ ปวส สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ แผนกวิชาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ ระดับ ปวส สาขาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ และแผนกวิชาการโรงแรม ระดับ ปวส สาขาการโรงแรม วิทยาลัยเทคนิคสุวรรณภูมิ มีการจัดการเรียนการสอนร่วมกับสถานประกอบการที่เรียกว่า การจัดการศึกษาแบบทวิภาคี ซึ่งจัดให้นักเรียนนักศึกษาเรียนไปด้วย มีงานทำไปด้วย การบริหารจัดการจากผู้อำนวยการ และประสานกับทักษะความเชี่ยวชาญของนักเรียนนักศึกษา จึงทำให้ก่อผลงานและสิ่งประดิษฐ์ที่สร้างสรรค์ อันเป็นประโยชน์หลากหลายชิ้นงาน จนทำให้ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ที่นำความภาคภูมิใจและชื่อเสียงสู่วิทยาลัยได้เสมอมา และในการจัดงานกิจกรรมของหัวหน้างานกิจกรรม และครูที่ปรึกษาขององค์การ รวมทั้งคณะกรรมการองค์การวิชาชีพ หน่วยวิทยาลัยเทคนิคสุวรรณภูมิ ที่ได้มุ่งมั่นจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อเสริมทักษะในการเรียน จึงทำให้กิจกรรมต่างๆ ได้รับรางวัลมากมาย โดยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและส่งผลให้วิทยาลัยมุ่งพัฒนาในทุกๆด้าน เพื่อสร้างความพร้อมในการฝึกกำลังพลในอาชีวศึกษาที่มีประสิทธิภาพและศักยภาพที่ดีเยี่ยม ซึ่งวิทยาลัยจะมุ่งหน้าสู่การเป็นสถาบันการอาชีวศึกษาที่มีประสิทธิภาพและได้มาตรฐาน มีความเป็นเลิศด้านวิชาชีพ สมดังปรัชญาของวิทยาลัยเทคนิคสุวรรณภูมิที่กล่าวไว้ว่า วิสัยทัศน์นำหน้า พัฒนาฝีมือ ยึดถือคุณธรรม ล้ำเลิศวิชา